ฮะ
จะได้อะไร
ไหนไหนไหน
น่าจะพรุ่งนี้ครับ ส่งที่บ้าน
งั้นเดี๋ยวพี่ยกเครื่องเลย
สวัสดีครับนะสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมช่างไก่กันนะครับผมอีกแล้วนะครับนะจาก Smile IT Service กัน
ฮัลโหลครับ พี่เครื่อง ไอ้กู้ข้อมูลอ่ะ มันกู้ไม่ได้
วันนี้
เขาโทรมาละ
เรามีเครื่องมา 1ตัวนะครับผมเป็น Acer Aspire 3 นะครับผม
ไม่ถ้ากู้ไม่ได้ต้องติดต่อทางเคาน์เตอร์ จะส่งเมลเหรอ
ก็ เป็นรุ่นเล็กนะครับผม
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวผมโทรบอกเขาให้
รุ่นตัวประหยัดนะไม่ได้เป็นรุ่นไม่ได้เป็นรุ่นพวกสเปคแรงสูงอะไรนะครับก็คือเหมาะพวก
เมลเดี๋ยวผมส่งให้ทางนู้นก็ได้เดี๋ยวให้เขาส่งให้เองดีกว่า
การใช้งานทั่วไปนะครับผมแต่ว่า ไหนๆเรา
ได้ ครับผมครับ
ใช้งานทั้งทีนะครับผม
ครับ
คราวนี้เราก็ จะมาทำการอัปเกรดแต่ว่าคราวนี้เราจะไม่ได้อัปเกรด เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบ SATA ทั่วไปนะครับผมเราจะอัปเกรด M2 จริงๆเครื่องนี้มันมี M2 อยู่แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน M2 กันไปใส่อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมคราวนี้เราจะใส่ตัวของ Samsung
ครับพี่ผมโทรอันนี้นะพี่ที่ว่าเคยไปกู้ข้อมูลไว้ครับคุณธนายงครับพี่
นะครับผม อะไร
ครับพี่ผมรบกวนพี่ส่งข้อมูลที่ว่า
อันนี้ดูอะไรเนี่ย
อันนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับเมลที่ว่าแบบรายละเอียดที่ว่าที่ไม่สามารถกู้ได้พวกเนี้ยครับ
ลำบาก
เพราะเดี๋ยวผมจะเอาไปยืนยันให้กับลูกค้าหน่อย
ให้อาการไปเลย
ได้แนบไหมครับ
โดนน้ำ
ได้แนบไหม
3,500
อือฮึ
ได้ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะ มาทำการแกะกันนะครับผมก็ ตัวนี้ แกะคิดว่าไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็คือแกะตามที่ เราเห็นเลยก็คือน็อตพวกนี้ จากสายตานะครับ เดี๋ยวเราจะแกะกันนะครับผมโอ้ย สำหรับรุ่นนี้ถ้าเกิดใครต้องการอยากจะ
ทำอะไรอ่ะ เครื่องเปิดเป็นไอโฟนหรืออะไร
อัปเกรดนะครับผมอย่างเช่นแรมนะครับผมอย่างเช่น ฮาร์ดดิสก์นะครับผมจริงๆอ่ะถ้าเป็นแบบว่าแรมก็สามารถแกะจากสล็อตนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เป็น DDR4 นะ ฮาร์ดดิสก์ก็จะอยู่นี้แต่ว่าถ้า M2 ต้องแกะทั้งบอร์ดนะครับไม่ใช่แกะทั้งบอร์ดแกะทั้ง body ทั้งฝานี้ออกนะครับ อันนี้ผมแกะให้ดูนะครับ สำหรับใครก็ตามนะครับที่มีรุ่นนี้แล้วอยากจะอัปเกรดนะครับผมสนใจอยากจะดูว่าเอ๊ะมันแกะยังไงนะครับก็วันนี้เรามาดูกันนะครับ
ผมขอเครื่องอยู่ผม ไอโฟนอะไรนะ
3,500ซื้อแล้ว3,500
2,500ใช่ไหม อ๋อ มีเครื่องนี้
เนี่ยอันนี้ก็คืออย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับผมก็คือถ้าเป็นในส่วนของตัว Hard Disk SATA และอยากอัปเกรดจาก Hard Disk ธรรมดาเป็น SATA นะครับผม SSD ก็แกะจากตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดจะใส่ M2 เพิ่ม ต้องแกะทั้ง body นะครับ
One day,
Yeah, one day.
just one day.
Oh, for check. Yeah.
ขันน็อตได้เลย ขันน็อตได้เลยมันจะติดกับ body
This one how much can check now and I want my phone. Can check now also.
เช็ค now อ๋อ ประมาณขอไว้ประมาณขอไว้ประมาณสัก2 ถึง 3 ชั่วโมงอ่ะ
ที่
Oh,
ที่
โอ้นี่แกะยากนิดนึงนะครับ
You open. You check you open.
เนี่ย เช็คก็
มันจะแน่นๆหน่อยนะครับเนี่ยนี้ ตัวนี้ ไม่มีน็อตนะครับผมก็ เดี๋ยวเราเริ่มไขในส่วนอื่นๆได้เลยนะครับ
อาการมันจะ
ทุกอย่างทำเหมือนกัน
แบตเตอรี่
ไม่ได้
คือเราต้องแบบ แกะก่อนแล้วก็ต่อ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 แล้วก็
ไม่เราทำแบบอะไรนะทำแบบนี้ยังไม่หายอ่ะ ทำไม่ได้
บอกครับ
หาย
ไม่มีแล้วนะครับ จากที่ดู ไม่มีน็อตเหลือแล้ว
เดี๋ยวก็จัดให้
โอเค ก็ เดี๋ยวเราแกะ body กันนะครับ
เครื่องใหญ่เดี๋ยวเองก็มาตั้งที่เหมือนเดิมเลยเครื่องนึง อันไหนมันพี่มาใช้
พี่
เครื่องพี่ไก่ใช้
ใช้ฝั่ง Windows พี่ ไม่สลับไปมาได้
สลับได้ สลับไปฝั่ง Mac ก็ได้ฝั่ง Windows ก็ได้
ไม่ก็ เจอ บอกว่าใช้ฝั่งไหน
ฮะ
ใช้ฝั่งไหน
ทำไมเหรอ พี่ใช้ฝั่ง Windows ก็คือจะได้ปริ้นพี่จะได้ปริ้นได้ด้วย พี่ปริ้นไม่ได้อยู่ตอนนี้
นี่ครับ
เอาเครื่องเล็กมาไว้ฝั่งนี้ เหรอ
เครื่องเล็กเหรอ
เนี่ยเครื่องนี้
ตอนนี้เราก็สามารถที่จะ
แล้วเอาเครื่องเล็กไว้ให้พี่ไก่
เครื่องนี้ให้พี่ไก่แล้วก็เครื่องพี่อาจจะเอามา
แกะ เพื่อที่จะ
ไว้นู่น
เปลี่ยนเจ้า M2 ได้นะครับ
เพราะเดี๋ยวลิฟต์มันจะมีเครื่องของลิฟต์มา
อ๋อ
จะเห็นว่า M2 ในนี้ก็เป็น Samsung Evo 860 นี่ใช่ครับผมแต่ว่า
แต่ว่าถ้าชั่วคราวตอนนี้ก็คือ เอามาใช้ที่นี่ก่อน
นี่ไง
ตัวที่เราจะใส่นะครับเป็น NVMe
ถ้าพี่ไม่ใช้เครื่องพี่อ่ะ
อันนี้เป็นแบบว่า M2
ไม่ใช้เครื่องพี่อ่ะ
SATA ปกตินะครับผม
เครื่องไหน
นะ
อะไรนะ
เครื่องไหน
พี่จะกลับบ้านเดี๋ยวเอามาใช้ด้วยเลยเดี๋ยวเอามาใช้ที่หน้าร้านเลยนี่ จะได้ปริ้นได้ทั่วตึก
เนี่ยพี่เอาเครื่องเล็กไว้หน้าร้านเครื่อง
ก็ได้
พี่ไก่ไว้หน้าร้าน
ลงเครื่องปริ้นไว้นี่เหมือนเดิมแล้วเครื่องเล็กไว้นี่ แต่เครื่องเองอ่ะ ลง driver นี้ไว้ด้วยเผื่อฉุกเฉินเครื่องหน้าร้านเสียไม่เสียของ หรือไม่ก็ ไม่อยากเอาเครื่องมาใช้นี่ไงแม่งหนัก มันโยกเข้าโยกออกเลยก็เลยไม่อยากเอาไว้ไว้ที่เก่า
โอเค นะครับ เห็นไหมครับผมในการแกะของเปลี่ยน M2 นั้นไม่ยากเลยเราก็แค่แกะทั้ง body นะครับออกมาแล้วก็ทำการ ใส่เจ้า M2 นี้ลงไปนะครับ ง่ายๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องอยู่แล้วเราทำไม่เป็นก็สามารถดูตามที่ ผมได้แกะให้นะครับผมวันนี้ช่างไก่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวประกอบซึ่งอันนี้เราแกะให้ดูแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันใหม่นะครับผมจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามรับชมกันได้นะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ